โอเคครับ สวัสดีครับ ผมพนเชษฐ์ รณทีนะครับ วันนี้เราอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ วันที่ 17 ตุลา 2566 นะครับ ก็ต่างจังหวัดที่ไหนนะ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศหน้าห้องพักผมก่อนแล้วกัน นี่นะครับ หน้าห้องพักผม ถัดไปทางต้นมะพร้าวนู้นก็จะเป็นทะเลนะครับ เพราะว่าเราอยู่กันที่ พัทยา ครับ โอเค แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเรื่องมาพักผ่อนท่านข้างนอกนะครับ มา พูดคุยในเรื่องของค่าแนะนำค่า สายงานรายได้ที่เกิดขึ้นแบบ passive income ที่มัน ได้จากการทำธุรกิจศรีกรุง ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องหาเคสก่อนว่าวันนี้ ในงานระบบของเราเนี่ยครับมีการแจ้งงานอะไรเข้ามาบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องไป ในระบบการแจ้งงานนะครับ ผมก็จะพาทุกคนล็อกอิน เข้าไปก่อน เดี๋ยวล็อกอินไประบบหลังบ้านนะ หลังจากนั้นใครที่ยังไม่เคยล็อกอินเข้าไปเนี่ยมันหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ก็ไปที่รายงาน ส่วนใหญ่แล้วผมก็ชอบดูนะ ก็จะดูเรื่องของข้อมูลทีมงาน อย่างวันนี้ณตอนนี้ 16:30 น.มีทีมงานประมาณกี่คนแล้วในสายงานของเรา จำนวนที่เรามีติดตัวติดตัวหมายความว่าเราแนะนำเองนะ กับจำนวนที่ รวมทั้งทีมของเรากี่คน ก็กดลบ ครับ ติดตัว 190 สำหรับรหัสผมนะ แล้วก็ทีมงานทั้งหมด 6,802 คน เราเห็นทีมงานแล้ว เดี๋ยวเราไปดู รายงานกันหน่อยว่าจำนวน 6,000 กว่าคนนั้น สามารถทำยอดธุรกิจให้เราได้เท่าไหร่ ก็พิมพ์ วันที่พ.ศ. คริสต์ศักราชแล้วก็เดือนนะครับ เดือนนี้เดือน 10 ก็รายงานนี้จะเป็นรายงานของวันที่ 17 เนาะ จริงๆแล้ว ถ้าจะให้อัปเดตเลยนะ มันต้องเป็น ช่วงหลังเที่ยงคืนไปแล้วเนาะ ระบบจะอัปเดตของงานเดือน งานวันที่ 17 ตอนนี้ก็เป็นงาน เอาณเวลานี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็เดี๋ยวขอเลื่อนไปล่างสุดนะครับ วันนี้ 17 วันก็แจ้งมา 2.6 ล้านนะครับ 2.6 ล้าน ก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่หลายวันอยู่นะครับ อีก 13 วันกว่าจะวันที่ 30 14 วัน เพราะมันมี 31 วัน ทีนี้ เราจะไปดู ว่างานของวันที่ 17 เนี่ยมีงานอะไรบ้าง ตอน 6:30 เนี่ยนะจะเลิกงานแล้วเนี่ยก็ค้นหาครับ แล้วเราก็พิมพ์วันที่นะ 17 ทับ เกิน 17/10/2023 วันนี้มี รายละเอียดงาน ที่เกิดขึ้นประมาณ 83 รายการนะ 83 รายการ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอารายการนี้ก่อน รายการนี้รู้สึก คุณวิทยวัฒน์วิจิตรนะ ระดับ 6 ซื้อประกันประเภท 3 มา เอานี้ไหม เดี๋ยวเราไปดูอันอื่นๆดีกว่า เผื่อมีรายการที่เร้าใจ ครับ แต่ทุกงานมันก็เป็นงานที่ส่งผลมาถึงค่าแนะนำค่าสายงานของเราทั้งนั้นเนาะ เอางาน อะไรดี อันนี้ก็ได้ครับ นี่ก็ได้ นี่ คุณธนโชคไทยฉาย <laughs> ใครเอ่ย จริงๆก็รู้จักกันนะ ธนโชคไทยฉายเนี่ย ซื้อประกันประเภท1มานะครับ เบี้ยสุทธิ 18,741 บาท ทีนี้มันส่งผลอะไรถึงผมบ้างนะ ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ เบี้ย 1,741 บาท ครับ ก็เดี๋ยวเราไปพูดถึงประกันประเภท1กันนิดนึงก่อน เดี๋ยวผมพาไปดูชาร์ตนี้ครับ ตัวประกันประเภท1เนี่ยนะ นี่เราให้ดูความคุ้มครองนะ ประกันประเภท1ความคุ้มครองเนี่ย ก็ติ๊กถูกหมดเลย จริงๆ ถ้าจะบอกว่าคุ้มครองทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะ ถ้าเราจะพูดถึงความคุ้มครองเนี่ย ขอให้ใช้คำว่าคุ้มครองตามเงื่อนไขกรมธรรม์แล้วกัน เพราะว่ามันจะมีส่วนบางส่วนที่ ไม่อยู่ในเงื่อนไขกรมธรรม์ก็ปฏิเสธได้นะ บริษัทประกันภัยก็ปฏิเสธได้ แต่จะเห็นว่า ความรับผิดต่อบุคคลภายนอกได้ ความคุ้มครองผู้ที่เอาประกันเนี่ยสูญหายไฟไหม้ รถเสียหายได้ แล้วก็ประกันอุบัติเหตุได้ ค่ารักษาพยาบาลได้ ประกันผู้ขับขี่ได้ ใครซื้อประกันประเภทหนึ่งนี่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ดูแลอย่างดี แต่ก็แลกมากับค่าเบี้ยที่สูง นะ นี่เรารู้กันแล้วประกันประเภทหนึ่ง ไปเร็วๆหน่อย เพราะว่าเราอยากจะให้รู้ของรายได้ เพราะคลิปนี้มันเป็นคลิปเรื่องของ รายได้ ผมมาชวนคุยเรื่องของรายได้ โอเค เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ เบี้ยเท่าไหร่นะ ชึบ อยู่ไหนเนี่ย โอเค นี่ 18,741 อันนี้ผมอาจจะเขียนลำบากนิดนึงนะ <laughs> บังหน้าด้วย 18,741 บาท ไม่เอารวมพรบแล้วกัน คือสมาชิกระดับ 6 เนี่ยนะ เขาจะได้ส่วนลด ลดไปแล้ว 12% คำนวณก่อน ผมคำนวณเร็วๆแล้วกันนะ ลูกค้าได้ลดนะครับ ลดไป 2,248 บาท 92 สตางค์ จ่ายในราคา 16,492 บาท 08 สตางค์ โอ้โห เป็นไง เบี้ยประกันภัยราคาเป็นหมื่น 18,000 เราจ่ายกันแค่ 16,000 นี่คือความคุ้มค่าหรือข้อดีของการเป็นสมาชิกศรีกรุง แต่แน่นอนครับ ตัวนั้นมันเป็นเขาเรียกสำหรับลูกค้า สำหรับลูกค้าใช่ไหม ทีนี้เรามาพูดถึงตัวเราในฐานะที่เราเป็นนักธุรกิจนะ เราจะมีค่าแนะนำหรือว่าค่าตำแหน่งของเรา ลูกค้าระดับ 6 ได้ 12% ใช่ไหมครับ ผมตำแหน่งโกนะครับ ตำแหน่งโกผมได้เป็นโก G O L D ผมได้ 8.25% ส่วนต่างคือ 6.25% อันนี้คือรายได้ของผมที่เขาเรียกว่ารายได้ข้อนี้คือรายได้ค่าตำแหน่ง แต่ผมเป็นคนแนะนำครับ ผมเป็นคนแนะนำสิ่งที่ผมได้เขาเรียกว่าค่าแนะนำอีก 1% รวมเป็น 7.25% อ่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันว่ารายได้ผมจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็เมื่อกี้เบี้ย 10 8 7 4 1 แล้วกัน ก็มี 7.25% ใช่ป่ะ เป็นรายได้เท่าไหร่ใช่ไหม 1,358 บาท นี่คือ รายได้ของเคสนี้นะครับ เคสนี้นะ เคสเดียวนะ แต่ที่ทุกคนเห็นนะ ผมมี 83 รายการ 83 รายการ ซึ่งแน่นอนอาจจะเป็นรายการเกี่ยวกับการตัดจ่าย แต่ว่า ถ้าเป็นรายการซื้อเข้ามาเนี่ย อย่าง ผมจะมีรายได้จากการแนะนำแล้วก็รายได้จากค่าตำแหน่ง ในฝั่งของธุรกิจ MGM นะครับ เห็นไหมธุรกิจเรามันไม่ยาก ก็เพียงแค่ เราไปมองหาคนที่มีรถ ใช่ไหมและเขาต้องซื้อใช้อยู่แล้ว ถึงเขาไม่ซื้อเราเขาก็ต้องซื้อคนอื่นอยู่ดี เพราะงั้น เราไปหา คนที่เขามีรถครับ แล้วไปช่วยเขาลดรายจ่าย ให้เขาจ่ายประกันถูกลง แล้วเราก็มีรายได้จากการที่เขาซื้อใช้ สินค้าผ่านบริษัทศรีกรุง ก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง โอเค เท่านี้นะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ